น็อต กองฉลากได้ทีขี่แพะไล่ วีหงทองศึกสองแอปขายฉลากออนไลน์หวยจะออกยังไง ไทยมุงโซเชียล ลุมกันชมความบันเทิงไม่ยอมแยกย้ายไปไหนเมื่อศึกระหว่างแพลตฟอร์มขายหวยออนไลน์สองเจ้าระหว่างหงทองและกองสลากพลัส มาโซ้ยกันออกสื่อโหนกระแสของหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย แล้วยังมาต่อมาแซะผ่านสื่อโซเชียลของตัวเองเป็นลูกตาม อันเนื่องมาจากดราม่ารางวัลที่หนึ่งทิพย์ของแพลตฟอร์มหวยออนไลน์หงทองที่เมื่อวันก่อนณวัดกิษระไกรศิลป์ ที่เมื่อวันก่อนณวัดอิสระไกรศิลป์เปิดไลฟ์สดให้บิ๊กเอ็ม กิตฤทธิ์บุตรพรหมพระเอกช่องเจ็ดสีออกมาสารภาพบาปไม่ได้ถูกรางวัลที่หนึ่งจริงแค่รับงานแสดงว่า ถูกจากเด็กเลี้ยงแกะด้วยความรู้เท่าทันคนจึงต้องมาเป็นแพะรับบาปที่ยืนยันว่าตัวเองไม่ได้ก่อ ขณะที่น็อต พันธวัฒน์นาควิสุทธิ์ ซี อี โอ ของกองสลากพลัสคู่แข่งตัวเอก็ฉวยโอกาสออกมาเคลื่อนไหว ถึงผสมโรงกระทืบซ้ำกับดราม่าดังกล่าวโดยโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กหลังการแถลงข่าวนั้นว่าบิ๊กเอ็มแถลงยอมรับไปแล้วว่าเป็นการจัดฉากแต่เรื่องนี้ไม่จบครับ บิ๊กเอ็มต้องออกมาตอบอีกทีว่ารูปนี้คือมือใคร ใครถือลอตเตอรี่แล้วทำไมทั้งสองใบลายน้ำเหมือนกันแล้วทำไมไม่มีรูแม็กแล้วทำไมบิ๊กเอ็มถึงนำมาลงไอจีตัวเอง คนจับลอตเตอรี่ถ่ายรูปรู้ไหมครับว่าใบหนึ่งปลอมแน่ๆหรืออาจปลอมทั้งสองใบ ตอนนี้มันมีข้อหาเกิดขึ้นแล้วคือ โดยทุจริต หรือโดยหลอกลวงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือน หรือปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วนหรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชน ถึงเวลาต้องเลือกแล้วนะครับว่าจะเป็นพยานหรือเป็นผู้ต้องหาปลอเห็นมีคนบอกว่ารูปนี้มีคนส่งให้กับบิ๊กเอ็มโพสต์ คำถามคือ ใครเป็นคนส่ง ถ้าว่ากันตามนี้บิ๊กเอ็ม คือคนนำข้อมูลอันเป็นเท็จ เจ้าตัวก็ต้องไปพิสูจน์ล่ะครับ ว่านำเข้าด้วยความบริสุทธิ์ใจไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับเรื่องนี้ ติดต่อผมมาหน่อยก็ดีครับ เรียกว่าฟาดได้ฟาดเข้าใส่คู่แข่งอย่างชนิดกัดไม่ปล่อย ขณะที่วีหงทองทิตภาธนทรัพย์ปีชา ยอมรับว่ากรณีนี้แยกเป็นสองรายคือเอกกับอีกราย ซึ่งถูกรางวัลจริงอยู่ที่สิงคโปร์ จึงมีการจ้างคนมาโฟนอินสวมอ้างว่าถูกรางวัล แต่กรณี ของร้านเพชรนั้นถูกรางวัล ยี่สิบสี่ ล้านบาทจริง และมีเอกสารยืนยัน น็อตนันทวัฒน์ ก็ไม่ลดละ ตั้งข้อสังเกตประเด็นลอตเตอรี่งวดที่หงทองอ้างว่ามีผู้ถูกรางวัลที่หนึ่งงวดวันที่หนึ่งมิถุนาหกห้า ซึ่งมีการนำเสนอมาทำ พี อาร์ ประชาสัมพันธ์ต่อนั้น มีใบหนึ่งเป็นของปลอมโดยสังเกตจากสัญลักษณ์ โดยสังเกตจากสัญลักษณ์นะครับบนลอตเตอรี่ที่ซ้ำกัน ซึ่งตามปกติแล้วลอตเตอรี่แต่ละใบจะมีสัญลักษณ์แต่ละฉบับไม่ซ้ำกัน วีหงทองยอมรับว่ามีใบปลอมจริงแต่เนื่องจากเป็นมาตรการรักษาความปลอดภัยของบริษัท จึงต้องมีการทำก๊อปปี้ไว้ที่ถูกรางวัลจริงเก็บไว้โดยลอตเตอรี่ที่น็อตกองสลากพลัสอ้างเป็นของปลอมข้างหลังกระดาษจะมีเขียนคำว่าตัวอย่างกำกับไว้ด้วย มาถึงตรงนี้ชาวไทยมุงก็สงสัยว่าดราม่านี้จะจบที่ตรงไหน น็อตยืนยันว่า โดยส่วนตัวจะไปฟ้องพรบคอม จะไปฟ้องพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล พี ดี พี เอ เพราะถูกละเมิดถึงแม้ว่าภาพจะเบลอหน้าไว้แต่ใครก็มองก็ทราบว่าเป็นตนเองพร้อมกับโพสต์เฟซบุ๊กระบุว่านางพลาดมาก นะที่เปิดศึกกับณวัฒน์เปิดศึกกับพนักงานเก่าซึ่งไม่ควรทำเลย ยังยังไม่พอหันมาเปิดศึกกับน็อตกองสลากพลัสอีกอุตส่าห์คุยด้วยดีๆตอนแรกคิดว่านางชอบแซะเฉยๆแต่นางล้ำเส้นไปหน่อยสองสามโพสต์ละที มีหน้าและชื่อผมเปิดมาขนาดนี้ขอลงมาขยี้ให้เละสักทีที่เงียบไปไม่ได้กลัวนะมันเป็นวันหยุดอยากให้คนติดตามได้พักบ้าง นอกจากนี้ นอกจากขยี้ส่วนตัวแล้วน็อตกองสลากพลัสยังบอกว่าตัวเองในฐานะนายกสมาคมผู้ค้าลอตเตอรี่ออนไลน์ จะไปร้องปคบกรณีที่หงทองหลอกลวงทำ พี อาร์ ด้วยข้อมูลอันเป็นเท็จ เพราะธุรกิจขายลอตเตอรี่เป็นเรื่องของความเชื่อใจ การที่สร้างเรื่องเอาคนที่ไม่ถูกรางวัลมารับสมอ้าง พร้อมๆกับแนะนำให้คู่แข่งเลิกกิจการไปเถอะ งานนี้ดูจะเป็นวิบากกรรมไม่น้อยสำหรับหงทอง แต่วีหงทองก็ยืนยันว่าหงทองจะไม่เลิก กิจการและจะไม่เปลี่ยนชื่อด้วย และยังคงขายลอตเตอรี่ออนไลน์ต่อไป ขณะที่น็อตกองสลากพลัสยังแซะไม่เลิก โพสต์เฟซบุ๊กในเวลาต่อมาว่าต้องชื่นชมวีมันนะ วันนี้เขาทำตามเป้าหมายสำเร็จ ไปฝากร้านในรายการพี่หนุ่มกรรชัย ศึกกองสลากครั้งนี้ไม่แคล้วจะเป็นมหากาพย์ว่ากันยาวๆไป รูปการแบบนี้เหมือนน็อตกองสลากพลัสได้ทีขี่แพะไล่วีหงทอง แต่คนถูกไล่จะมีไม้เด็ดอะไรมาตอบโต้ก็ขอให้ติดตามกันต่อไปให้ดีๆ งานนี้หวยจะออกยังไงก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าโอ้โหเรื่องนี้เป็นมหากาพย์จริงๆนะครับเป็นมหากาพย์จริงๆเพราะว่าการที่ทั้งสองค่ายยักษ์ใหญ่ในการขายนะครับฉลากออนไลน์ออกมานะครับปะทะกันแบบนี้นะครับก็ต้องมีอะไรที่เรียกว่า จะเป็นผลประโยชน์ต่อประชาชนหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับแต่สิ่งที่แน่ก็ทำให้เราได้รู้นะครับได้เห็นอะไรหลายๆอย่างว่าการทำการตลาด แบบนี้มันเหมือนกับเกณฑ์เป็นการทำการตลาดทำ พี อาร์ ที่ไม่นึกถึงผู้บริโภคเอาเสียเลยเพราะการที่ วันนี้ถ้ามาถูกรางวัลจริงนะครับถ้าถูกรางวัลจริง ก็ว่ากันไปตามนั้นแต่ถ้าไม่ถูกแล้วมาบอกว่าถูกโดยการที่ทำให้คนเชื่อถือเพราะอย่างที่บอกครับว่าการที่ทุกคนซื้อฉลากออนไลน์ หรือซื้อฉลากหวย ลอตเตอรี่เนี่ยฉลากลอตเตอรี่เนี่ยเนื่องจากว่าทุกคนก็มีความหวังว่าสักวันหนึ่งตัวเองจะได้ถูกรางวัลใหญ่ซึ่งแน่นอนครับมันเป็นจิตเรื่องของจิตวิทยาหนังหนึ่งว่าถ้าเกิดที่ไหนมีการซื้อแล้วถูกรางวัลฉลากรางวัลนั้นทุกคนก็จะแห่ไปซื้อ ในแผงนั้น ในแพลตฟอร์มนั้นต่างๆเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นที่มาออกมาแต่การทำแบบนี้มันถูกต้องหรือเปล่าอันนี้ต้องบอกว่าถ้าตามกฎหมายมันไม่ถูกต้องแน่นอนมันเป็นการหลอกลวงผู้บริโภคการหลอกลวงผู้บริโภคหรือบิดเบือนบิดเบือนข้อมูลแต่ก็อย่างที่บอกกันว่าวันนี้ออกมาเปิดเผยข้อมูลต่างๆพวกเราทุกคนนะครับประชาชนทุกคนก็คงต้องตัดสินใจเองว่าอะไรถูกอะไรไม่ถูกอะไรควรหรือไม่ควร ก็อยู่ที่ทุกคนจะตัดสินใจแต่ตามกฎหมายก็ว่ากันไปมีอะไรอัปเดตมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวจะอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆครับ